อันนี้ก็เป็นสามส่วนนะครับนะส่วนการสอบปากคำเนี่ยก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงไปกำกับเองทั้งหมดนะครับนะส่วนคดีหลักก็จะมีท่านผู้จัดการท่านผู้การกองปราบกำกับนะครับนะก็สืบสวนก็ช่วยกันวันนี้ก็ไปได้มากพอสมควรคดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกับเรื่องแอมไซยาไนด์หรอกครับนะเพราะว่าพยานฐานมันนิ่งนะครับนะวันนี้คนร้ายก็จับได้หมดแล้วนะครับแต่เหลือเพียงเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะว่า ตอนเกิดเหตุเป็นยังไงวันนี้เวลาที่เกิดเหตุเราเริ่มได้เวลาที่เกิดเหตุที่ชัดเจนแล้วนะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไล่จากตรงนี้ไปก็จะเห็นทั้งหมดนะครับนะตั้งแต่ สุดท้ายนะครับนะผมก็สั่งชุดสืบสวนทั้งในส่วนของผู้กำกับสืบสวนภาคนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนของตรนะครับเดี๋ยวจะไล่จากกำนันนกนะครับไปถึง ผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับกำนันนกทั้งหมด แล้วจะค้นทั้งหมดนะวันนี้ถือโอกาสต้องต้องล้างบางเสียทีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับก็จะไม่ได้หยุดอยู่คดีนี้นะครับนะเดี๋ยวจะไล่จากตัวกำนันนกนะครับแล้วไล่ไปถึงคนที่เชื่อมโยงทั้งหมดนะครับนะเราต้องล้างบางเสียทีนะคือเหมือนที่ผมเรียนนะครับนะว่าเดี๋ยวผมขอเวลาสักสองสามวันนะครับนะเดี๋ยวความจริงมันจะออกมานะครับนะเพราะวันนี้ตำรวจหลายส่วนก็ยังให้การที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับแต่ไม่เป็นไรส่วนนี้เดี๋ยวเราเราไล่ไปก็จะออก ข้อเท็จจริงจะออกมานะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ เราต้องดูมูลเหตุก่อนนะครับว่ามูลเหตุเรื่องนี้นะครับนะ เกิดจากอะไรนะครับใครสั่งให้ยิง นะอันนี้ผมผมเล่าเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่า ตอนที่มีการพูดคุยเนี่ยนะครับ คนยิงเขาอยู่ข้างนอก นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือ คนยิงเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็จะไล่ความเชื่อมโยงให้เห็นว่า ใครสั่งให้ยิง นะครับเมื่อไล่ความเชื่อมโยงได้แล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะเรื่องร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาอีกส่วนหนึ่งก็วันนี้กำลังขอหมายค้นเข้าอยู่นะครับนะก็ก็หลักก็คือที่มันมีส่วนสัมพันธ์กันนะครับก็ต้องเรียนตรงๆก็เป็นเรื่องของการการทำธุรกิจเรื่องการก่อสร้างนะครับรถบรรทุกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็น
นอกเหนือจากนั้นมีไหมครับในเรื่องของการพนันหรือยาเสพติดอะไรมีบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่พบนะครับตอนนี้ยังไม่พบในเรื่องของการพนันยาเสพติดนะครับแต่เดี๋ยวขอสอบสวน อีกสัก สามสี่ วัน สองสามวัน
ที่บอกว่าโยงไปเรื่องของส่วยรถบรรทุกด้วยนะคะ
นะครับ ก็มีการพูดถึงนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นนะครับว่า มีตำรวจทางหลวงอยู่ส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็อดีตตำรวจทางหลวงผู้กำกับพญาไทเนี่ยก็เป็นอดีตสารวัตรตำรวจทางหลวงที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นที่มาเนี่ยมันก็จะแทบไม่มีตำรวจภูธรเลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อมโยงเรื่องของการทำธุรกิจนะของรถบรรทุกนะครับนะของการ เนื่องจากกำนันนกเนี่ยเขามีการประมูลรับงานนะสร้างทางบ้างอะไรบ้างการก่อสร้างก็ต้องใช้รถบรรทุกในการวิ่งต่างๆมันอาจจะมีการเชื่อมโยงในส่วนนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะขยายต่อว่ามันมีเรื่องส่วยเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับนะส่วนนี้ต้องดูพยานฐานเพิ่มจากการค้นวันนี้กำลังขอหมายค้นอยู่นะครับ
ขออนุญาตถามไปเรื่องของวิสามัญครับว่ายืนยันไหมครับว่าเป็นไปตามยุทธวิธีเพราะว่ามีสังคมพยายามตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีการตัดตอนทำเกินกว่าเหตุเพราะว่า คนตายพูดไม่ได้และไม่สามารถที่จะไปเอาผิดในส่วนของกำนันได้
อ๋อเดี๋ยวแยกทีส่วนคืออย่างนี้คือการวิสามัญเนี่ยอันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่าอันนี้เป็นการการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับเพราะว่าคนร้ายก็มีอาวุธนะครับนะคนร้ายก็มีอาวุธปืนนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการการป้องกันตัวนะการกระทำวิสามัญโดย การปฏิบัติตามหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเกิดเหตุการกระทำวิสามัญเนี่ยนะครับตำรวจทุกคนเนี่ยนะก็ต้อง ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สั่งคดีต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในเรื่องเหมือนที่ผมเรียนว่าการทำสำนวนคดีเนี่ยในเรื่องการคดีวิสามัญเนี่ยนะครับก็จะเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับแต่การวิสามัญเนี่ยกระทำไปโดย โดยหลักของกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า วันนี้กล้องวงจรปิดเต็มเมืองนะครับแล้วก็วันนี้เรามีพรบป้องกันปราบปรามการทรมานนะและการกระทำให้บุคคลสูญหายวันนี้ ตำรวจแทบไม่กล้าแล้วจะไปทำนอกกติกานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าวันนี้การตรวจสอบมีเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจคนทำงานนะในเมื่อลูกน้องทำงานก็ต้องก็ต้องเชื่อมั่นในตัวลูกน้องนะครับส่วนเป็นประเด็นที่กำลังพูดอยู่ว่าเมื่อมีการตัดตอนเช่นมีการยิง ตัวมือยิงแล้วจะทำให้กำนันนกเนี่ยหลุดยังไงก็ไม่มีทางหลุดหรอกครับนะเพราะว่ากำนันนกเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางรอดนะครับนะเพราะว่าพยานฐานมันชัด ดี เอ็น เอ ร่องรอยต่างๆเดี๋ยวมันจะออกมาหมดนะครับนะรวมถึงเดี๋ยวเมื่อเจอเซิร์ฟเวอร์ก็จะกู้ออกมาได้อีกนะครับ
คือจะสามารถจะสามารถไปถึงคำว่าจ้างวานฆ่าได้หรือเปล่านะครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวการสอบมันจะออกมานะครับนะว่าคืออย่างนี้คำว่าจ้างวานฆ่าเนี่ยนะครับก็คือการสั่งให้ฆ่านะเราก็ต้องดูนี้ว่า เอ่ออันนี้ผมพูดเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับเอ่อจะพูดลึกกว่านี้เอ่อก็ไม่ได้นะครับคือต้องเข้าใจว่า เราต้องดูก่อนว่ามูลเหตุของมือยิงเนี่ยนะครับนะมูลเหตุของคนยิงเนี่ยเขาไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับสารวัตรนะเอ่อการตบโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่กำนันนกเขาเสียหน้านะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีมูลเหตุอะไรมาทำให้มือยิงเนี่ยไปยิงถ้าไม่มีคนสั่งอันนี้ผมผมผมไตเติ้ลให้ฟังงี้แบบเข้าใจง่ายๆเหตุนะช่วยนะครับไม่จับคนร้าย นะอย่างนี้มันก็เข้าความผิดฐานละเว้นอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่อง หนึ่งห้าเจ็ดอยู่แล้วนะครับ
ท่านครับตัวแม่บ้านของกำนันนกตอนนี้มีการเอามาสอบปากคำเพิ่มเติมบ้างหรือยังครับ
สอบตอนนี้กำลังสอบอยู่ที่นครปฐม
เขาเป็นคนทำลายเซิร์ฟเวอร์จริงไหมครับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องฟังรายงานฟังสรุปตอนเย็นนะฮะตอนนี้ยังยังไม่ทราบกำลังสอบอยู่
ใครเป็นคนสั่งให้เขาอันนี้จะมีรายงานในตอนนี้ด้วย
มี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 เขาเขาก็เปิดเปิดมาแล้วว่าใครสั่งผมมองว่าเดี๋ยวพอไล่ไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวผู้เสียหายก็จะมา นะครับเดี๋ยวข้อมูลก็จะมามากขึ้นนะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าตำรวจที่อยู่ที่เกิดเหตุแล้วไม่ทำอะไรนะแล้วแถมยังไม่มีการรักษาที่เกิดเหตุอีกนะครับแล้วปล่อยให้พยานหลักฐานมันหายไปได้ยังไงนะทั้งที่ทราบอยู่แล้วว่าเป็นเหตุอย่างนี้แล้วข้อสำคัญคือผู้กำกับสืบสวนจังหวัดเนี่ย ก็อยู่ในที่เกิดเหตุขณะยิงนะแล้วทำไมถึงไม่จับกุมคนร้ายนะครับก็ประเด็นนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องดำเนินการ
ตำรวจ ตำรวจที่ยังอยู่ที่เอ่อที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนี้ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ไหมครับท่าน
ตอนนี้ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวท่านผู้จัดการเนี่ยท่านจะสั่งให้มาประจำแล้วนะครับนะก็เมื่อเช้าคุยกับท่านผู้จัดการนะครับนะก็จะเอาออกมาทั้งหมดนะครับนะส่วนคดีเนี่ยที่ต้องโอนที่ท่านผบตรโอนไปอยู่กับกองปราบเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับเป็นเรื่องของการไม่ให้มี ผู้ที่มีอิทธิพลนะครับนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ต้องให้กองปราบปรามทำนะครับ